มาอยู่ด้วยแล้ว
สวัสดีครับวันนี้นะ เรามา เดินเล่นนะครับ กันที่ เซ็นทรัลลาดพร้าวอีกแล้ว แล้วก็ มากับ น้องเก่งน้องบอยด้วยนะครับตอนนี้
สวัสดีครับนี่น้องบอยนะ
<laughs>
ไม่ใช่ ฮะ
เอ๊ะ
น้องบอย
อ้าว สวัสดีครับ
รู้แสงสวยจัง
ทำอะไรอยู่
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
กำลังเช็คไลน์
ผอมลงแล้วนะครับผอมลงแล้ว
ไหนดูดิเราขอดูก่อนดิใช่ไหม
ผอมครับ
หอม
เนี่ย ไม่มีเหนียง
นมใหญ่เชียวนะข้าวแมวเหรอ
หน้าซิกแพคไงเด้งได้ด้วยนะขยับนิดเด้งดึงดึงดึง
เออซิกแพค
อะไรนะเนี่ยลบอก
ไม่มันมีอันใหม่แล้วแน่น
ไม่ใช่เป็นลบอกเกือบยกออก
ต้องยกออก
แน่นอกแน่นอก
มันแน่นอก
เราก็ผอมลงนิดนึงแล้ว เราดีใจ
นี่น้องอันไม่มีเหนียงแล้วนะครับดู
โอ้โห และเรากินข้าวกันอยู่
ครับหิวมากแล้วเดี๋ยวจะถึงคิวแล้ว เนาะ
10 คิว
99เลย
รอมาประมาณ15 นาทียังไม่เรียกกูเลย โอเค ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วน้องอัน
ฮะอะไร
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ้ยอ้า
ทำร้ายอ่ะจะต้องหลอกตัวเองตลอด
ไปแล้ว
เนี่ย